โอเค กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม COPUTA นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Ori and the Will of the Wisps นะฮะ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราได้พลัดพรากจากน้องหรือ น้องครูนั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้ตกมาที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า part ที่แล้วเนี่ย เกือบตายนะฮะกูไม่อยู่ละ เดี๋ยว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  แต่ว่าในที่สุดเราก็มาถึงต้นไม้แห่งเสียงได้นะฮะ ซึ่งจาก part ที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า ต้นไม้กับเราเนี่ยแชร์ความทรงจำกันนะฮะ มันเหมือนกับเรา เป็นแบบ ผู้ถูกเลือกป่ะ เป็นผู้ถูกเลือกอะ่ะ ซึ่งนั่นเองทำให้เรามี light ดาบอ้าว อยู่ไหนอะ โอ้ต้องใส่ใหม่เหรอ โอเค ซึ่งทำให้เรามี lightsaber หรือดาบแห่งแสงนั่นเอง พอละ โอเค ในเมื่อมีอาวุธแล้ว เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ มาเลยขอลองหน่อย ขอลองหน่อย โห แต่รู้สึกว่า ไอ้คบเพลิง part ที่แล้วจะแรงกว่านะฮะเนี่ย อันนี้ต้องตีหลายทีหน่อยแต่ว่าความโอ้โห ความรู้สึกแบบนี้นี่ ช่างสุดยอดจริงๆ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ยเดินใกล้ยืนใกล้ๆไม่ได้ด้วย เอ้ยอ๋อคือข้างบน ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยไอตัวนี้มันเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ๊ยเฮ้ยนี่มันเก่งไอ้นี่มันเก่ง เดี๋ยวเอ้ย โอ้ยมันข่วนด้วยอุ้ยนี่ไอ้ไอ้มันเก่งเหรอเก่งเหรอว่าแต่เราต้องไปไหนเนี่ย สักครู่นะฮะมันเปิดแบบยังไงนะเดี๋ยวลืม ไม่ใช่เหรอ นี่ไง เรา น่าจะต้องซูมยังไงเนี่ย อ๋อขึ้นซ้ายนี่แน่เลย โอเคฮะ ก็แย่ละโอ้ ตกมาที่เดิม ต้องขึ้นใหม่แล้วเหรอ ชึบชึบ ชึบชึบ โอ้ย โอ้ ทำไมผมปีนโง่จังวะทุกคน โอ้ยผมโดนอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ยลืมดูมวยดูตัวอักษร โอเคขึ้นไป ขึ้นไป ต้องปีนตรงนี้นะฮะแล้วก็ฟันได้ไหม เฮ้ยฟันได้เฮ้ยฟันได้แล้ว magnet ได้รับ New Spirit Shard กดเพื่อสวมใส่สักครู่นะฮะ กดเพื่ออ๋อนี่ไง Magnet Orb อ๋อก็คือเราไม่ต้องวิ่งไปเก็บ orb นะฮะมันจะบินเข้ามาหาตัวเราเองเลย สามารถอัปเกรดได้ด้วย โอเค ฮึบ ฮึบ นี่นะนี่นะ กี่ตัวก็ไม่เว้นกี่ตัวก็ไม่เว้นอะไรวะ เจออะไร แสงรับฟังเจ้า พวกเราโมกินึกว่าพวกผู้ได้หายสาบสูญไปแล้วซะอีก เจ้าหาใครบางคนอยู่เหรอ ข้ารู้จักคนที่จะบอกเจ้าได้ ไปที่ Guardian of March สิ ควอล็อก แล้วป่ะ ควอล็อกจะช่วยบอกทางเจ้า ผมอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่าทุกคน ควอล็อก ควอล็อก อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะนี่อ๋อเดี๋ยว นี่คืออะไร เอาอะไรเนี่ย เอาเดี๋ยว ซูมออก อ๋อ ต้องซูม โอ้โห เดี๋ยวนะ ต้องไปนี่เลยเหรอ ไกลจัง การมาร์ชนี่ไง ได้ quest ใหม่แล้ว แสดงว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วเลี้ยวขวาแล้วป่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร เอ็งมันทำอะไร ทำอะไร โอ้โห เหมือนศัตรูใหม่ๆจะเริ่มเข้ามานะฮะ โอเค ไปไม่ได้ ต้องการ search keystone แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ ข้างบนนี้เหรอ ข้างล่างนี้ป่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อุ้ย โอเค ให้ดูแมปจังเลยโว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยอมแล้ว ขอโทษ ตัวนี้อีกละ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันพุ่งใส่ มันพุ่งใส่ เออ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา ฮึบ นี่แน่ ต้องไปทางไหนอะ ซ้ายก่อนแล้วกัน โอ้ เอา อันนี้ไปยังไงอะ ฮะ อะไรอะ ฮะ กด RT อ๋อ เลื่อน Object อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ เลื่อนไป เลื่อนไป โอเค นี่เรากำลังไปไหน เดี๋ยว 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้มันถึกมาก มา เฮ้ย มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆเลย มา โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทีละตัว ใจเย็นๆ เออ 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 โอ้โอ้โอ้ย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  มาอีกไหม หมดแล้ว โอเค โอ้ สามตัวไม่พอ ต้องเยอะกว่านี้ ลงไปไงเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เลือดเต็มอยู่ ให้เก็บดีกว่า เฮ้ย ต้นไม้ ต้นไม้แห่งแสง กด X เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ Double jump ได้ new ability กับ double jump ได้ double jump เอ้ยนี่ไงอ้าว ทางไหนอะทางนี้เหรอไม่ใช่ทางเอ้ยทางนี้นี่ เฮ้ยนี่มีอะไรด้วย ฮึบฮึบ sticky stick to wall ทำให้เกาะผนังได้นะฮะอันนี้ แต่ผมต้องใส่ด้วยเหรอแป๊บนึงนะ นี่ไง sticky อ๋อมันใส่ฉาดได้แค่3อันเองอะ น้อยจัง แล้วต้องกลับไปใช่ไหม กลับไปยังไงอ๋อ ข้างล่างนี่มีอะไร นี่ไงมีตัวนี้ไงโอ้โหโอ้โห โอ้ โห ข่วนทีละหลอดเลยเหรอ คือ พอมีแต่เป็นจับแล้วมันรู้สึก เคลื่อนตัวว่องไวขึ้น ฮึบ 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 ข้างหน้านี้เดี๋ยวข้างล่างนี่ลงไปแล้วยังอ่ะของเรายังไม่ลงไปนะ ใช่ไหมได้ยังไม่ลงเนาะเอ้ยนี่มีอะไร กด RT เก็บแล้วก็ ม่วงๆเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ แสงเลเซอร์เหรออยากรู้ก็ต้องไปดูฮะ A กด A ค้างเพื่อ High Jump ต้องลากไป โอ๊ยติดอะไรอ่ะ อ๋อ ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเอ้ย เอาของนะฮะไม่รู้ว่าของคืออะไรเหมือนกัน ปึ๊บ เฮ้ยได้ keystone นี่ไงได้หนึ่งอันแล้วไข่หนึ่งอัน นี่มีไข่หนึ่งอันไข่หนึ่งอัน โอเค นายต้องกลับ ทางเดิมนะฮะ เฮ้ยตัวนี้อีกแล้ว แสงจากบ่อไหลผ่านนิเวน เสียงจาก ฮะหมายถึงอะไรอะ เสียง กด X นี่บ่อนี่คือบ่อเหรอ อ๋อเดี๋ยว จุด save เหรอ เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่เอ้ยอย่าบอกนะว่าถ้ามีจุด save อย่างนี้อย่าบอกนะว่ามันมี พวก side quest อะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ ไม่ใช่เกมผมนึกว่าเกมมันเป็นเส้นตรงซะอีก เดี๋ยว เมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทางตันใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เอ้ยทางตันจริงด้วยงั้นแสดงว่าเราน่าจะต้อง เนี่ยฮะเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ ขึ้นนี้แล้วก็มาขวานี่ โอเค ฮึบถึงไหมเฮ้ยถึง นี่ไงขึ้นมาข้างบนได้แล้ว มาโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยไอ้นี่ เดี๋ยวนะทำไมมันยากจังเนี่ย หรือผมเล่นอ่อนเองวะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโดนอะไรแบบนี้ เลือดขอเลือดหน่อย อึ๊บ ฮึบนี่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  เฮ้ย เดี๋ยวลองขึ้นไปอีกนี่ใช่ไหม ทำอะไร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  กระโดดทำไม โอ๊ยเดี๋ยวผมจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยว นะ ต้องหา keystone อีกหนึ่งอันนี่ไงเรากระโดด สองทีได้ จะตายไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ โดดโดด ปึ้ง keystone โอเคเปิดประตูได้แล้วฮะ ใส่ไป keystone keystone โอเค น้ำสีม่วงเหรอ น้ำสีอ้าว แล้วก็ไม่บอกว่าลงไม่ได้ โอเค โดดเดี๋ยว มันโดดยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องหันแล้วก็โดด นี่ไง โดดโอ้โอ้โอ้ ฮึบฮึบ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอตัวข้างบนอะลงมาลงมาลงมา ไม้พี่ตีได้ดี นี่ ตีแบบกลางอากาศ เดี๋ยวอันนี้ ตรงนี้ปะ น้ำสีม่วงเหยียบไม่ได้เดี๋ยว โอเคค่อยๆไปฮะ ค่อยโอ้ย ก็มานี่ ตี ขอเลือดหน่อยละกัน อ๋อมาโผล่ข้างบนนี่ นี่เอาเราไปแล้ว เฮ้ยโมกิ ตัวอะไรอ่ะ เจ้าคือพูดหรือเปล่า งั้นก็จงสั่นกลัวซะ เจ้ากำลังยืนอยู่ต่อหน้าผู้กล้ามอกเหรอ ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมล่ะ แต่ข้าเป็นผู้กล้า และผู้กล้าก็ต้องอยู่คู่กับรางวัล รางวัลอย่างเช่น กะโหลกหมาป่า ฮาวนี่ใช่หมาป่าหรือเปล่า หรือไม่ก็เขี้ยว ถ้ากะโหลกมันใหญ่ไปน่ะนะ ข้าได้ยินมาว่าฮาวเลอร์ต่อสู้ อยู่ที่ทางตะวันออก อาจจะมีตกอยู่แถวนั้นนะ ฮาวเลอร์อ๋อหรือว่าเป็นหมาป่าที่เราสู้ part ที่แล้วไหมฮะ น่าจะเป็นหมาป่าที่เราสู้ part ที่แล้วนะ แต่ว่า แต่ทางที่เราสู้หมาป่าเป็นทางไหนเดี๋ยว ให้ขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปก่อน โอ้โห เอ้ยตรงนี้ป่าที่เราสู้หมาป่า นี่ไงไหนอะ หรือว่าข้างบนนั้น เราขึ้นได้ไหมอ๋อนี่ไงเราไต่กำแพงได้แล้วกระโดด ฮึบขอเลือด ปึ๊บชึบชึบ อุ้ย กระโดด โอ้ทำไมผมระแวงจังวะ <laughs> ไอ้ดีหรือเปล่าเขี้ยว ฮาวเฟง quest อัปเดตแล้วนะฮะ ต้องโดดขึ้นไปไม่น่าได้ต้อง ไปทางซ้ายก่อน ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตกโอ้ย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  ไปเลย เอาเขี้ยวมาให้แล้ว วู้ เขี้ยวหมาป่าของจริง คราวนี้ก็จะไม่มีใครสงสัยในตัวผู้กล้ามกอีกแล้ว นี่สำหรับเจ้า ข้าเป็นคนกล้านะ แล้วก็ยังเป็นคนใจกว้างอีกด้วย ครับ ขอบคุณนะ กอเหล็กอ สามารถใช้ซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างได้ สิ่งก่อสร้างเหรอ อะไรต้องเอ้ยเดี๋ยว นี่ที่ผมทำเป็น side quest เหรอ อ๋อ โอ้ผมก็ เอ้ยเดี๋ยวนี่มันทางลงทางไปเดิมนี่เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้นี่ แต่เขาซ้ายไปต้นไม้ผมขอไปต้นไม้นะทุกคน อาจจะได้พลังอะไรเพิ่มนะฮะ ผมว่าผมเล่นเป็น quest หลักไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยว เนื้อเรื่องมันจะยาวเอา ผมจะพยายามข้าม quest รองนะฮะ Reckless ได้ Spirit Shard ใหม่ ทำ damage มากขึ้น แล้วก็โดน damage มากขึ้นด้วย เอ้ย ก็น่าสนอยู่นะ ในเมื่อเราไม่โดน damage อยู่แล้ว ถือเป็น shard ที่คุ้มค่ามากเลยฮะ อ้าว เราขึ้นยังไงเนี่ย ไปเลย อ้าว ทำไร ไปเลย นี่ไง ต้นไม้ขอหน่อย Regenerate ได้ ability ใหม่ Spend Energy จ่ายพลังงานเพื่อฟื้นฟูเลือด เฮ้ย มันหิวเลือดด้วยเหรอ เดี๋ยวมันยังไงนะ อ๋อ นี่ไง ใส่เป็น ตัว B แล้วกัน ไหนอะ ใช้ยังไงอะอ๋อ เลือดผมเต็มอยู่นี่นะ ใช้ไม่ได้ มัน โอเค ข้างขวานี่ไม่น่ามีอะไรนะ ผมแค่มาเอาต้นไม้เฉยเราไป quest หลักกันดีกว่าฮะ ฟึบ quest หลักไปอยู่ทางนี้ใช่ไหมผมมาถูกทางไหมเนี่ย โอเค ขึ้นเขาชี้ไปขึ้นบนนะฮะ แสดงว่าเราสามารถขึ้นไปโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะ โอเค เราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะฮะ เราต้องกลับอะฮะ
A few moments later.
ตรงนี้ป่ะ น่าจะซ้ายนี่นะฮะ น่าไปซ้ายต่อนี่เลยผมว่า ใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นยังไงเนี่ย นี่ไง แล้วก็ นี่ไงขึ้นไปนี่เอ้ยข้างบนนี้มีอะไรด้วย เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ อะไรข้างบนนี้ตีได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย หาเรื่องหาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โห เดี๋ยวตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย มันตายเหรอผมนี่แหละตาย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ไม่ตายเฉย เออ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่เลือด นี่เฮ้ย เฮ้ยมีคนแล้ว ลูโป
Nanush.
สวัสดีนักผจญภัย ข้าชื่อลูโปเป็นนักเขียนแผนที่นอกรีด
Hane.
ช่างเป็นพายุที่หนักจริงๆ ทำเอาแผนที่ของข้าเปียกหมดเลย ข้าจะให้เจ้าในราคาครึ่งหนึ่งตกลงไหม เอานี่ขายเหรอไม่ใช่ฟรีๆเหรอ
Jinshelo.
ยังไงก็ตาม ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังตามหาเพื่อนอยู่งั้นเหรอ จะมีอะไรดีไปกว่าแผนที่อีกล่ะจริงไหม
Ah, Inajuko.
โอเค เจ้าสนใจที่จะซื้อแผนที่ของบึงนี้ในราคา50 Spirit Light หรือเปล่าแน่นอนครับพี่ ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้ครับ
Ashnak.
ขอบคุณมาก ขอบคุณนะ สำหรับแผนที่เปียกๆไหนอู้เฮ้ยเดี๋ยวในนี้ครึ่งหนึ่งจริงเหรอ อันนี้มัน อ๋อมันอ๋อเฮ้ยแต่มันได้เยอะอยู่นะโหแต่ก็ ว่ามันได้แค่ซีกนี้นี่หว่างั้นแสดงว่าผมต้องขึ้นมา ผมต้องออกซ้ายขึ้นบนแล้วก็ขวายาวๆป่ะตรงนี้มีอะไรอันด้วย ตรงนี้มีต้นไม้ โอเค ว่าแต่ไอฉากที่ผมใส่เพิ่ม damage มันเพิ่ม damage จริงเหรอผมไม่รู้สึกเลยนะ เฮ้ย ชิวๆ เนี่ยเราต้องขึ้นข้างบนนี้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ โอ้ยโอ้ย หรือจริงๆมันแรงขึ้นวะแต่ผม ไม่รู้สึกว่ามันแรงขึ้น แต่จริงๆมันแรงขึ้น อะไรเนี่ย Resilience Spirit Charge ลด damage ที่ได้รับ เลอะเทอะ ผมไม่โดน damage อยู่แล้ว ใส่ไปทำไม โอเค ประเด็นคือตอนนี้เราจะขึ้นไปยังไง น่าคิดจริงๆ เอ๊ะเราจะขึ้นไปยังไง สักครู่นะฮะ นี่ปะ ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วออกขวาเต็มกำลัง เต็มกำลัง เลือดเอาทำไมก็ไม่รู้ แต่เอามาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย ซึ่งหงอคงเหรอ มาดูวิวเหรอ มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ จุดเริ่มต้นของทุกความงาม ดูอะไรอ่ะ ข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ โมกิ ทุกๆรุ่นได้เกิดและตาย ตั้งแต่วงล้อหมุนครั้งสุดท้าย น่าจะหมายถึงวงล้อที่อยู่ ตรงพื้นหลังนะฮะ เขาอ้าว เดี๋ยวอะไรเนี่ย นกยักษ์ เหรอ อย่าบอกนะเป็นหนึ่งในบอสน่ะ ชีกเหรอเช็คมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ต้องมีบางอย่างรบกวนการพักผ่อน ของเธอแน่ อาจจะเป็นอันตรายบางอย่าง แต่ไม่ใช่เจ้าอย่างแน่นอน เจ้าดูไม่มีพิษมีภัย เราควรจะแก้ไขมันนะ เป็นโชคดีของเจ้า บังเอิญว่าข้าเป็นปรมาจารย์ซุนหงอคงไงล่ะ เจ้าสนใจที่จะเพิ่มทักษะของตนเองหรือไม่ ข้าจะให้ข้อเสนอพิเศษกับเจ้าแค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ คิดให้ดีล่ะ แน่นอนสิครับ ท่านปรมาจารย์ซุนหงอคง อ๋อเราให้เราเลือก skill เหรอ Sentry เรียก Spirit Orb ออกมาช่วยคุณโจมตี Spirit Star ขว้าง star ขว้างดาวออกไปแล้วก็กลับ อ๋อ เป็นบูมแมลง Blaze ทำให้ศัตรูรอบๆติดไฟ Spirit Smash ตีศัตรูเป็นวงกว้าง ทำลายพื้น ที่ ไม่ คงที่ Spike เฮ้ย Spike use energy เนี่ยใช้พลังงานด้วยนะ ปาหอกแห่งแสงอันทรงพลัง ใช้พลังงานจำนวนมาก เอ้ยผมว่าสไปนี่แหละ อันอื่นมันดู เฉยๆอ่ะอันอื่นอ่ะ นี่แหละผมเอาสไปอ่ะ ไปเลย ขอเรียนอันนี้หน่อยครับ ใช้ skill ใหม่ของเจ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดละ ครั้งต่อไปจะไม่ลดแล้วนะ <laughs> ลดแล้วเหรอ400เนี่ย ถ้าเจ้าอยากจะลองทดสอบ skill ดูแล้วก็ แถวๆนี้มีศาลวิญญาณอยู่ เป็นที่ที่เจ้าจะสามารถทดสอบความกล้าหาญของเจ้าได้
Arasa, Quaren, Falawa.
พวกเราจะได้เจอกันอีกแน่จนกว่าจะถึงตอนนั้น ฝึกทักษะของเจ้าให้พร้อม และเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า โอ้ The Ink Water Shine โคตรเท่ โอเคเอ้ยเดี๋ยวไหนขอลองหน่อยเดี๋ยวผมต้องใส่ก่อนดีกว่าเดี๋ยว ฟึบนี่ ไปเลยตุ้มเอ้ยแรงอะนั่นน่ะ อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นศาลเจ้าเหรอฮะที่เขาบอกน่าจะเป็นศาลเจ้านะ ฮึบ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  โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา โอ้ย ไปเอาก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ อันนี้ขึ้นข้างบนใช่ไหมไม่ขึ้นข้างบนข้างล่างไปไม่ได้ เฮ้ยอะไรอะ ยังไม่ทันได้อ่านเลย กดลูกศรขึ้นเพื่อสวิงตัวอ๋อ อย่างนี้เฮ้ยโคตรเท่อย่างนี้ ไปเลย โอ้ ก็จะโดนซะละปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นไป เดี๋ยวโอ้โหนึกว่าจะไม่โดนเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศทางให้ด้วย อันนี้เหมือนจะไป ข้างล่างแบบที่เดิมนะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดูสิ เอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย ฟัน เดี๋ยวนะ อ๋อผมว่าต้องโดดขึ้นไปเกาะนู้นแน่เลยใช่ไหม นี่ไงใช่ไหมถึงไหมถึงโอ้ถึง เดี๋ยวนะต้องเอานี้ก่อนต้องกะดีๆ ไป แล้วก็อันนี้ต้องเต็มเวียง ไป ฮึบฮึบ เติมเลือดเติมทำไมไม่รู้แต่เลือดเต็มแล้ว กระโดดไปกระโดดไปเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยบินได้ด้วย โอ้โหโคตรแรง ฮึบฮึบ เฮ้ยอะไรอะ พวกเราโมกิเห็นว่าน้องคูตกที่ไหน ป่าที่เงียบสงัด ป่าที่น่ากลัว เฮ้ยเห็นจริงเหรอ ทำไม มันคนละภาพกันเลยอะแบบ ไอ้ที่ที่เราอยู่มันสดใสแต่ที่ที่น้องอยู่มัน <laughs> น่ากลัวจัง โคหลอกใจดีโคหลอกจะช่วยเจ้า ต้องรีบไปช่วยน้องแล้วฮะจังหวะนี้ โอเค สำหรับ Ori and the Will of the Wisps Part 2 ก็ต้องจบลงไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดทุกอย่างนั่นแหละฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ